สวัสดีครับทุกท่าน ข้อดีของการ อ อยู่ในที่ที่ หิมะตกเยอะหรือว่าเมืองหนาวเนี่ย ก็ คือ ข้อเหมือนจะดีดีกว่าคือวิวสวยดูดีแต่ว่า กลัวทุกครั้งที่หิมะตกเนี่ย คนที่อยู่ใน พื้นที่แบบเนี้ย จะต้อง ทำการเก็บกวาดหิมะเพราะว่า ไม่งั้นมันไปไหนไม่ได้อย่างเนี้ยเมื่อวานนี้ จริงๆไม่ใช่เมื่อวานตกมาสามวันติดๆกันแล้วแล้วก็ <coughs> บางวันก็ต้องเอ่อจัดการกับหิมะเนี่ยประมาณ สองถึงสามครั้ง วันนี้หวังว่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็ <coughs> คือถ้าไม่เก็บเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยถ้าถ้าไม่ไม่ไม่เก็บกวาดไปบ้างเนี่ย ก็ สามวันที่ผ่านมาน่าจะเกินน่าจะเกือบสามฟุตนะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ แล้วก็ทุกเช้าเนี่ยก็จะมีรถ ดันหิมะเนี่ยมา เกรดถนนพอเกรดถนนปุ๊บเนี่ยเหมือนกับ ใบมีดหรือว่าที่ที่ดันหิมะประมาณเหมือนรถ รถแทรกเตอร์บ้านเราเนี่ยก็จะดัน ดันหิมะเนี่ยมาปิดหน้าบ้านเราตรงนี้อาจจะขาวอาจจะมองไม่เห็นแต่ว่า ความสูงน่าจะครึ่งเมตรรถออกไม่ได้เพื่อง่ายถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอน วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี จะมาแบ่งปันวิธี ไม่เรียกว่าแบ่งปันดีกว่าเรียกว่าจะมา คุยกันเรื่อง วิธีการ จัดการกับหิมะไม่ว่าจะใช้พลั่วหรือว่า ใช้เครื่องเป่าหรือว่า snow blower ซึ่งส่วนใหญ่ที่ คนแถวนี้ก็ใช้กันอยู่เนี่ย หน้าตาเป็นเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาดูกันครับลืมบอกไป ขั้นตอนการเตรียมการเนี่ยก็ ก็ ก็ ต้องวางแผนนิดนึงไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่ว่าเหมือนกับ รถที่เห็นเนี่ย ก็ถ้าจะให้ดีก็ ต้องจัดการกับหิมะที่ค้างคาบน รถซะก่อนไม่งั้นพอเราเคลียร์บนพื้นถนนเสร็จ หันมาจัดการกับที่มันเกาะอยู่บน รถก็ ต้องใช้พลั่วใช้จอบทำการ กำจัดมันอีกก็เป็นการทำงานซับซ้อน นะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องเตรียม นอกจาก พวกพลั่วพวกแปรง ทำความสะอาด ด้านหิมะแล้วก็ แล้วก็เครื่อง snow blower ที่ขาดไม่ได้ก็คือโดยเฉพาะ มีรถหลายๆคันแล้วก็จอดเกะกะกันหมดเนี่ย ก็ต้องเตรียมการเล็กน้อย เตรียมการที่ว่าก็คือ กุญแจต้องครบทุกคันจะได้ไม่ต้องวิ่งเข้าไปในบ้าน วิ่งเข้าวิ่งออกทำให้ ในบ้านเปียกเลอะเทอะหิมะนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยตกมา วันนี้ของปีที่แล้วเนี่ย Facebook เตือนมา ก็ตกมาที่เดียวเทียบกับเที่ยวเนี้ยคือ คือปีนี้จะหนักกว่ามากหนักกว่ามากจนผมไม่รู้จะพ่นหิมะไปทางไหนแล้วเพราะว่าพ่นไปทางนู้นก็ เข้าบ้านเช้าเข้าบ้านเพื่อนบ้านเดี๋ยวเขาจะด่าเอา ก็แม้แต่อยู่ใกล้ทางนี้แต่เราพ่นไปไม่ได้แล้วก็ต้องพ่นออกไปทางโน้น ครับเดี๋ยวลองมาดูกัน ขั้นตอนต่อไปก็คือการ กำจัดหิมะบนรถแล้วกันนะครับ พอ เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จ คลีน หิมะบน รถยนต์เสร็จแล้วก็ตามทางเดินแคบๆที่ เครื่อง snow blower เข้าไปลำบาก ก็ มาถึงเจ้านี่เลย นี่เขาเรียกเป็นเครื่องเป่าเครื่องเป่าหิมะหรือว่า snow blower ลูกชาวนาชาวไร่ชาวสวนอย่างผมนั่นก็คุ้นเคย ดีใกล้เคียงกับเครื่องตัดหญ้าเนาะ เครื่องก็เป็นเครื่องอเนกประสงค์สี่จังหวะทั่วๆไปเหมือนเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าบ้านเรา ที่แตกต่างก็คือ เอ่อมันก็จะมี control เกียร์เดินหน้าไม่รู้เท่าไหร่ห้าหกเกียร์ แล้วก็ เกียร์ถอยหลังสองเกียร์ ด้านแล้วก็ อันนี้ก็ ไว้ปรับองศา ของอท่อพ่น สูงต่ำ นี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ปรับอันนี้ก็ปรับทิศทาง ปรับทิศทางได้ แล้วก็ เวลาเดินหน้าก็เดินหน้าถอยหลังก็นี่เลย ต้องจับค้างไว้ safety แล้วก็ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรมากก็มี มีเขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูกเหมือนผานบ้านเราเนาะอันนี้ดูดหิมะเข้าไป ดูดหิมะเข้าไปแล้วก็ข้างในก็จะมีใบพัดอีกชุดหนึ่ง ออ พอดูดตรงนี้ไปตรงนั้นรับก็พ่นออกพ่นออกบนปล่องหรือว่าท่อพ่น อันนี้ก็ เล็งย้ายขึ้นหลังคาเพื่อนบ้านอย่างเดียว จะได้ไม่มีปัญหากัน <laughs> ติดก็ง่ายได้เพราะว่าเออ เออเขา tune up เครื่องให้เป็นใช้งานในเมืองหนาวอยู่แล้วก็ โช้คแล้วก็ ปั๊มซะสองสามฟืด แล้วก็จริงๆมี ถ้าหนาวจัดนี่เขามี starter ด้วยเสียบปลั๊กไฟตรงนี้แล้วก็กดปุ่มเลยแต่ว่าเราไม่ต้องการ แค่กระตุกทีเดียวก็ติดละ โอ้ ลืมไป สวิตช์อยู่ที่ stop ก็คงแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องทำงานละ ก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นอกจาก ดูวิดีโอที่ผมถ่ายจากกล้อง GoPro แล้วก็ ตอนทำงานตอนพ่นหิมะนะครับ สองชั่วโมงผ่านไป เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูผลงานกลับกล้องก่อน อ่า นี่ก็ เรียบร้อยดีแล้ว เมื่อคืนนี้ เอ่อ ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ เมื่อกี้นี้ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านฝั่งนู้น มาบอกว่า เฮ้ย กลางคืนมึงเป่าเบาๆหน่อย เวลามึงพ่นออกจากหลังบ้านทางนู้นนะเนาะ ไปโดนหลังคาบ้านเขา ไปโดน เอ่อ หน้าต่างบ้านเขา เรียบร้อย ผลงาน นี่ก็ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ หวังว่าคงจะ หยุดตกสักอาทิตย์หนึ่ง ให้ได้พักผ่อนกันบ้าง อ่า สำ สำหรับวันนี้ก็ คงแค่นี้ก่อน พบกันครั้งหน้า นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ